สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรายการหน้ากากเงินนะครับมาแบ่งปันพี่ครับหลายรายการเลยนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเหรียญจอบนะครับปี 2558 นะครับรุ่นเงินพันล้านนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะแล้วก็มีวัตถุมงคลหลายคณาจารย์นะครับมาแบ่งปันกันนะครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับรายการแรกมาที่เหรียญปราบประจันบานนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับเหรียญรุ่นนี้ครับรุ่นดีนะครับชื่อรุ่นว่ารุ่นปราบประจันบานปี 61 นะครับเป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญนะครับด้านหลังนะครับหนุมานเชิญธงเนื้อทองเหลืองพระประธานหน้ากากเงินบริสุทธิ์แท้นะครับหน้ากากเงินบริสุทธิ์แท้แบบนี้นะพี่นะสวยเลยครับองค์เหรียญก็จะเป็นองค์นะครับหลวงพ่อหวั่นครึ่งองค์แบบนี้นะครับ หลวงพ่อหวั่นครึ่งองค์นะครับ หน้ากากเงินบริสุทธิ์นะครับผมแบ่งให้นะครับเอาไปเหรียญละ300 บาทนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้สวยเลยนะครับเหรียญทองเหลืองพระประธานนะครับลันเล่กำกับชัดเจนหน้ากากเงินบริสุทธิ์เอาไป300นะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่เหรียญปราบประจันบานเนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะนะพี่นะ เนื้อสัตตะนะครับหน้าเงินนะครับสัตตะนะครับหน้าเงินบริสุทธิ์นะครับแบบนี้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เฉลี่ยให้300 บาทนะพี่นะจริงๆรายการสัตตะนี่นะครับรายการสัตตะถ้าเป็นองค์เปล่าๆนี่ก็เล่นกัน300แล้วครับพี่องค์นี้เป็นสัตตะหน้าเงินด้วยนะครับสัตตะหน้าเงินด้วยครับเฉลี่ยให้เลยนะครับองค์ละ300เท่านั้นนะครับเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะครับพี่นะสายหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะครับสายหลวงพ่อเงินบางคลานแบบนี้นะครับพี่นะท่านสำเร็จเรียนวิชาตำรับตำราสายหลวงพ่อเงินนะครับมาจากอาจารย์ของหลวงพ่อเงินโดยตรงเลยนะครับเรียนตำรามาจากนะครับหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่านะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมามาที่เหรียญเจ้าสัวมหาลาภนะครับ เจ้าสัวมหาลาภนะพี่นะรุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมเลยนะครับรุ่นนิยมเลยครับถ้าเกิดเป็นรายการเหรียญหล่อนี่ก็250แล้วนะพี่นะ รายการเหรียญปั๊มก็250แล้วครับทองแดงนะพี่นะ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเลข67นะครับเนื้อทองแดงหลังหนุมานนะครับเลข67หน้าเงินเอาเฉลี่ยไปเลยนะครับ เอาไป300เท่ากันนะครับ องค์นี้เอาไป300เท่ากันนะพี่นะสวยเลยครับเหรียญนี้แกะบล็อกใบหน้ามหาปราบครับจริงๆราคานี้ไม่ได้นะครับเป็นราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้นะครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ แกะบล็อกมหาปราบปี56นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับออกในปี62นะพี่นะออกวัดคลองคูณนะครับ รายการต่อมามาที่เหรียญเสาห้านะครับรุ่นนี้ครับแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะเหรียญเสาห้ารุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกในวาระพิธีเสาห้านะครับ วาระพิธีเสาห้าครับเหรียญเสาห้าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อท่านนะครับหลวงพ่อท่านนะครับให้คนแกะบล็อกแบบนี้นะครับพี่นะแกะบล็อกจากงานช่างฝีมือเลยนะครับแยกมาจากชุดกรรมการเนื้อสัตตะครับพี่เนื้อสัตตะเสาห้านะครับองค์นะครับสัตตะธรรมดาไม่น่าเงินก็300แล้วครับองค์นี้ขอเฉลี่ยให้400แล้วกันนะครับพี่นะ ราคาเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลักของท่านเลยนะครับเอาไป400บาทนะครับสัตตะหน้าเงินเสาห้าหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ รายการวัตถุมงคลหน้าเงินนะครับของหลวงพ่อหวั่นหน้าเก็บครับพี่นะเพราะว่ารายการหน้าเงินนะครับถือว่านะครับสร้างน้อยแล้วก็รายการจองเต็มไวมากนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็ดูผิวครับพี่ผิวสวยเลยนะครับพี่นะสัตตะผิวรุ้งหน้าเงินนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่เหรียญปราบประจันบานนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่นะลายเสือนะครับ เป็นลงยาลายแบบนี้นะพี่นะลายเป็นคล้ายๆลายทหารนะครับทหารพรางแบบนี้นะพี่นะ เนื้อนวะโลหะนะครับ เหรียญปราบประจันบานหลวงพ่อหวั่นนะครับปี 2561 เนื้อนวะโลหะนะครับต่อโค้ดนอหนูชัดเจนนะครับลอลิงนี่ลงยานะพี่นะสวยเลยนะครับ นวะโลหะนะครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละ400นะครับองค์ละ400บาทเท่านั้นนะครับเนื้อนวะโลหะน่าเก็บเลยครับองค์นี้นะพี่นะสวยเลยนะครับนวะโลหะลงยาจีวรส้มนะครับแบบนี้เลยนะครับ องค์ละ400นะครับทุกรายการส่งฟรีให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเฉลี่ยชุดนี้ให้ละกันนะครับลงยาธงชาตินะครับ ลงยาธงชาติอัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาธงชาตินะพี่นะ หลังหนุมานนะครับ ลงยาสวยเอาไป200นะองค์นี้นะครับปราบประจันบานหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี61ครับรุ่นนี้นะครับรุ่นดีเลยนะครับองค์นี้เอาไป200นะพี่นะลงยาธงชาตินะครับ แล้วก็เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เนื้อปีกเครื่องบินนะพี่นะหน้ากากทองพระประธานนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับองค์นี้เป็นปีกเครื่องบินหน้ากากนะครับหน้ากากซาตินนะพี่นะ หน้ากากซาตินครับ หน้ากากทองแดงซาตินนะครับองค์นี้นะพี่นะ เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ปีกเครื่องบินนะครับแบ่งให้เหรียญละ200เหมือนกันนะครับ เหรียญละ200เหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็จะมีเนื้อนะครับ มีเนื้อสัตตะนะครับลงยาทองแดงแบบนี้นะขออภัยครับสัตตะนะครับหน้าซาตินนะพี่นะ หน้ากากซาตินแบบนี้นะครับแบ่งให้250นะครับองค์นี้นะพี่นะ องค์ละ250 บาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อนะครับสัตตะโลหะนะครับ หน้ากากนะครับทองแดงซาตินนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเป็นเนื้อแจกศูนย์นะครับเนื้อแจกศูนย์จองนะครับจะไม่มีจำหน่ายครับพี่สำหรับแจกศูนย์จองเท่านั้นนะครับเหรียญปราบประจันบานนะครับหลวงพ่อหวันเนื้อ นะครับเนื้อทองแดงขออภัยครับเนื้ออาปาก้าซาตินนะครับ อาปาก้าซาตินนะครับ รุ่นนี้ครับหน้ากากทองคำนะครับเป็นหน้ากากขออภัยครับหน้ากากนะครับชุบทองคำนะพี่นะหน้ากากชุบทองคำเปอร์เซ็นต์ต่ำแบบนี้นะครับเป็นเงินชุบทองแบบนี้นะพี่นะ หน้ากากชุบทองคำนี้อยู่ในรายการศูนย์จองนะพี่นะแจกสำหรับผู้ช่วยงานเท่านั้นนะครับองค์นี้แบ่งให้250ครับพี่ แบ่งให้250 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะเหรียญปราบประจันบานนะครับแจกศูนย์จององค์นี้เลข24นะครับเลขสวยเหมือนกันนะพี่นะ เลขสวยเหมือนกันนะครับ เหรียญแจกศูนย์จะเป็นกล่องชมพูครับส่วนมากถ้าเกิดเป็นเหรียญแจกศูนย์จองนี่จะมาเป็นกล่องชมพูนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมาก็กล่องชมพูเหมือนกันนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับพี่นะ ปี60นะครับเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคนะครับแจกศูนย์จองครับพี่ แจกศูนย์จองเลข10นะครับ องค์นี้เลข10เอาไปองค์ละ250ละกันนะครับ องค์ละ250นะพี่นะแจกศูนย์จองเหรียญเจริญพรปี60นะครับ เจริญพร60หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่ นะครับมาที่ขุนแผนนะครับ ขุนแผนแบบนี้นะพี่นะทรงพลใหญ่นะครับเป็นขุนแผนยอดขุนพลนะพี่นะปั๊มหลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกเดี่ยวโดยนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อสมบุญวัดละพังบองครับสายตรงหลวงพ่อมุ้ยนะพี่นะ ขุนแผนนะครับเป็นยอดขุนพลแบบนี้นะครับปี56นะพี่นะหลังหลวงพ่อมุ้ยนะครับหลังหลวงพ่อมุ้ยมาพร้อมกล่องเดิมด้วยครับพี่ มาพร้อมกล่องเดิมด้วยครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละ250ครับพี่นะ องค์ละ250เท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อสมบุญท่านก็จะผสมมวลสารของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเยอะมากนะพี่นะแล้วก็มวลสารเก่าครับดินท่าน้ำหน้าวัดต่างๆนะพี่นะมวลสารเก่าเยอะมากครับรุ่นนี้นะพี่นะ หลวงพ่อสมบุญวัดลำพังบองนะพี่นะสายตรงหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เลยนะครับออกปี56มาพร้อมกล่องเดิมนะครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับส่วนมากผมได้จะไม่ค่อยมีกล่องนะองค์นี้มีกล่องเดิมครบเลยนะครับ วัตถุมงคลต่อมาครับมาสายหลวงปู่หมุนนะครับ สายหลวงปู่หมุนวัดซับลำไยครับเป็นตะกรุดนะพี่นะรวยทันใจนะครับรุ่นนี้จะออกในช่วงวาระปี65นะพี่นะ รวยทันใจหลวงปู่หมุนครับไม่ทันหลวงปู่หมุนเสกครับแต่ศิษย์สายหลวงปู่หมุนนะครับร่วมเสกนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ องค์นี้จะเป็น รุ่นรวยทันใจหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ องค์นี้นะครับผมแกะลุ้นนะครับรายการเขาจะเป็นรายการลุ้นนะพี่นะแกะลุ้นได้นะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์แบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมนะครับสายสิญจน์นะครับเป็นตะกรุดนะพี่นะเป็นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับตะกรุดปอกลูกปืนนะพี่นะแบ่งให้ดอกละ200นะครับดอกนี้นะพี่นะสองกษัตริย์200นะครับ แล้วก็กษัตริย์เดียวนะครับกษัตริย์เดียวแบบนี้ครับแบ่งให้150เท่านั้นนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะตะกรุดปอกกระสุนลูกปืนทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับป้องกันภัยต่างๆครับแล้วก็สายเมตตามหานิยมด้วยนะครับเขาจะมีมวลสารนะครับ มีมวลสารกิ่งนะครับมวลสารผงนะครับอุดนะครับอยู่ในปอกลูกปืนนะครับดอกนี้ด้วยนะครับพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ ของหลวงปู่หมุนนะครับออกวัดบ้านจานนะพี่นะ รายการต่อมาครับ มาสายหุ่นพยนต์นะครับ หุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยครับวันนี้ได้เข้ามานะครับได้แบบลวดถักเข้ามาเลยนะพี่นะทั้งหมด2ตนนะครับหุ่นพยนต์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรับทรัพย์ปีใหม่ 2568 ครับพี่ อุดผงมวลสารเก่า3องค์ครูบูรพาจารย์นะครับ จะมีทั้งหมด2แบบนะครับมี ลวดถักทองแบบนี้นะครับแล้วก็ลวดถักเงินนะครับ ลวดถักเงินแบบนี้นะพี่นะเงินทองครับ ผมแบ่งให้นะครับตนละ 1,000 บาทนะพี่นะ ตนละ 1,000 บาทครับหลวงพ่อท่านเมตตาเจิมแป้งเจิมให้ทุกตนเลยนะครับ ตนละ 1,000 นะพี่นะแบบลวดถักนะครับ มาชมกันต่อที่หุ่นพยนต์นะครับด้ายถักนะครับด้ายแดงคลาสสิกนะครับหลวงพ่อวิชัยครับรุ่นรับทรัพย์ปีใหม่ 2568 กันต่อเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นหุ่นพยนต์นะครับด้ายถักนะครับคลาสสิกนะพี่นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับหมดจากวัดตั้งแต่1วันแรกที่จำหน่ายนะครับหุ่นพยนต์ด้ายแดงคลาสสิกนะครับหลวงพ่อท่านเมตตาเจิมแป้งเจิมให้เหมือนกันนะครับแบ่งบูชาให้นะครับตนละ550 บาทเท่านั้นนะครับหุ่นพยนต์ด้ายแดงคลาสสิกนะตอนนี้นะครับผมเหลือทั้งหมด3ตนสุดท้ายแล้วนะพี่นะเหลือทั้งหมด3ตนสุดท้ายแล้วนะครับ รายการต่อมามาที่นะครับมาที่จระเข้นะครับพญากุมพีมหาเศรษฐีไตรมาสปี57ครับรุ่นนี้ครับพี่นะออกปี57ครับในนามวัดแหลมนะพี่นะ วัดแหลม นะครับวัดแหลมล่างนะครับ วนารามแบบนี้นะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อพัดนะพี่นะเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูหลวงพ่อโป้นะพี่นะเกจิชื่อดังนะครับเมืองพิจิตรนะครับร่วมปลุกเสกครับ องค์นี้นะครับเป็นพญาชาละวันนะครับพุทธคุณนะครับจะโดดเด่นทางด้านนะครับโชคลาภค้าขายดีนะครับทางด้านนะพี่นะ เรียกลูกค้าต่างๆครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับพญากุมพีรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะพี่นะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผม เปิดด้านหลังให้ชมนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดอักขระคำว่าพลัดนะพี่นะ สวยเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพญาคัมภีนะครับพญากุมพีนะขออภัยครับพี่พญากุมพีนะครับแบ่งให้200บาทนะครับแบ่งให้200บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับตะกรุดสาลิกาลิ้นทองหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ดอกแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นตะกรุดยุคต้นเลยนะครับปี553นะพี่นะ5355ประมาณนี้นะพี่นะ รุ่นนี้นะครับตะกรุดสาลิกาลิ้นทองหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณจานมือนะครับมาพร้อมใบพระคาถาด้วยนะครับแบ่งให้ดอกละ300นะพี่นะ ดอกละ300เท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญจอบนะครับ เหรียญจอบ3เหรียญนะครับแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะ แยกมาจากชุดนี้เลยครับเงินพันล้านนะพี่นะ เป็นรุ่นเงินพันล้านครับเหรียญจอบนะพี่นะปี58นะครับ เหรียญจอบปี58นะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะครับรุ่นเงินพันล้านออกในนามวัดหนองดงนะครับ เป็นชุดแยกมาจากชุดกรรมการจอบเล็กนะครับจอบเล็กนี่ออกวัดชุดละ 1,500 นะพี่นะ ออกวัดชุดละ 1,500 จะมีเนื้อนวะผิวไฟ เนื้อสำริดเหลืองนะครับเนื้อทองระฆังผิวไฟแบบนี้นะครับ องค์มาเริ่มจากนวะกันก่อนละกันนะครับนวะผิวไฟแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับสุดยอดพิธีพุทธภิเษกเลยนะครับรุ่นนี้ครับเงินพันล้านนะครับรันเลขชัดเจนนะครับสร้างนะครับทั้งหมด 1,500 องค์นะครับนวะโลหะนะครับผิวไฟแบบนี้สร้าง 1,500 องค์นะพี่นะ องค์นี้นะครับแบ่งให้องค์ละ500ครับพี่ องค์ละ500บาทเท่านั้นนะครับเนื้อนวะโลหะนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเนื้อทองระฆังผิวไฟแบบนี้นะครับ ทองระฆังผิวไฟนี่เอาไป400พอครับ องค์ละ400นะพี่นะ ทองระฆังผิวไฟครับรันเลขกำกับครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะพี่นะทองระฆังผิวไฟนะครับแล้วก็ต่อมามาที่เนื้อสำริดเหลืองนะครับสำริดเหลืองนี่เอาไป350บาทเท่านั้นนะครับราคาเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะพี่นะผมแยกมาจากชุดกรรมการครับพี่กล่องยังอยู่เลยนะครับ กล่องยังอยู่เลยนะพี่นะ แยกมาจากชุดนี้เลยนะครับเงินพันล้านนะครับปี58นะครับ รุ่นนี้ครับเสกณอุโบสถวัดหนองดงนะครับแล้วก็ณอุโบสถวัดบางคลานเลยนะพี่นะแล้วก็วัดสุทัศน์ด้วยนะครับเท่ากับว่าเสก3วาระพิธีนะครับครั้งยิ่งใหญ่ครับแล้วก็มีดวงฤกษ์นะครับ ดวงฤกษ์นะครับฤกษ์งามยามดีในการปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ครับ ฤกษ์งามยามดีในการปลุกเสกครับพี่นะรุ่นนี้ครับ มวลสารนะครับชนวนมวลสารก็จะมีแผ่นยันนะครับณปะทะมังแบบนี้นะครับ เนื้อชนวนเงินพดด้วงครับเหล็กละลายตัวนะครับ แผ่นยันเนื้อเงินที่นะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณแล้วก็เกจิชื่อดังนะครับหลายคณาจารย์นะครับที่มาร่วมเสกครับท่านเป็นผู้จารอักขระไว้นะครับ ก็เนื้อชนวนเก่านวะโลหะวัดสุทัศน์แบบนี้เลยนะครับพี่นะ พิธีใหญ่มากครับรุ่นนี้ครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยปี 2561 นะครับเนื้อทองเหลืองครับวันนี้ได้เข้ามานะพี่นะ ได้แบบเนื้อทองเหลืองครับหลังหนุมานตัวเดียวนะครับได้เข้ามา1องค์ครับพี่ หนุมานเชิญธงปี 61 รุ่นอุปถัมภ์นะครับองค์นี้นี่แบ่งให้องค์ละ200นะพี่นะ องค์ละ200บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี 61 ออกนอกวัดครับหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้ครับท่านเป็นผู้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ รุ่นนี้เสก2วาระนะครับวัดดอนประดู่และวัดโคสิตารามนะพี่นะ200บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญเมตตามหาบารมีนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับเป็นชุดที่ผมแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะ แยกมาจากชุดกรรมการก็มีใบรายการเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แยกมาจากชุดกรรมการนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญนะครับสัตตะนะครับไม่ตัดปีกผมแยกมาจากชุดกรรมการนะครับชุดละนะพี่นะชุดละ 9,000 นะครับแยกมาจากชุดนี้เลยนะพี่นะ สัตตะไม่ตัดปีกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สัตตะไม่ตัดปีกครับแยกมาจากชุดกรรมการนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ เหรียญเมตตามหาบารมีหลังยันกระบองไขว้ปี 58 นะครับ เหรียญนี้ครับแบ่งให้นะครับไม่ตัดปีกนะพี่นะแบ่งให้250บาทนะครับ แบ่งให้250บาทเท่านั้นนะครับสัตตะโลหะนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ แล้วก็รายการนะครับเนื้อสัตตะแบบตัดปีกนะครับ สัตตะแบบตัดปีกก็มีนะครับ กล่องชมพูแจกศูนย์จองนะพี่นะ กล่องชมพูแจกศูนย์จองนี้เอาไป200นะครับ องค์ละ200เท่านั้นนะครับสวยเลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับรุ่นเมตตามหาบารมีครับ รุ่นนี้ครับนิยมเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนื้อนะครับมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนนี่ก็แยกมาจากชุดกรรมการเหมือนกันนะพี่นะ เอาไปองค์ละ200ละกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะครับองค์นี้นะพี่นะ เนื้อมหาชนวนครับ เอาไป200บาทนะพี่นะเหรียญเมตตามหาบารมีหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ สวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมามาที่เมตตามหาบารมีเหมือนกันนะครับ เนื้อนวะโลหะครับพี่ เนื้อนวะโลหะเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ นวะโลหะสองหน้านะครับ ห่มคลุมห่มเฉียงแบบนี้ครับสองหน้านะครับ องค์นี้นะครับทุนเก่ามา700เอาไป600ละกันนะครับ องค์นี้เอาไป600บาทครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ เหรียญนวะโลหะนะครับสองหน้าครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ เลข97นะครับเลขสวยนะพี่นะ ห่มคลุมนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็ห่มเฉียงครับเหรียญสองหน้านะพี่นะ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับพี่นะเอาไป600 บาทนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รูปหล่อหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับสายเหนียวเมืองห้วยกดรุ่นปลอดภัยออกในนามวัดโคกโตนดนะครับปี58นะพี่นะ ปี58เนื้อทองเหลืองครับ แล้วก็รุ่นนี้พิเศษครับก็จะมีอุดนะครับมวลสารเก่าครับผงอัฐิหลวงพ่อโมวัดจันทนารามด้วยนะครับ องค์นี้แบ่งให้องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับ องค์ละ300 บาทเท่านั้นนะพี่นะ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อโมวัดจันทนารามครับพี่ รุ่นนี้ครับรุ่นปลอดภัยนะพี่นะปี58ครับ รายการต่อมามาที่รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนื้อนะครับทองละครังนะพี่นะทองละครังเก่าครับรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นสร้างกำแพงนะครับดอกพิกุลนะครับวัดท่าพิกุลนะพี่นะปี56ครับ เนื้อนะครับทองเหลืองทองละครังเก่านะครับ รันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับองค์นี้สวยเลยครับ องค์นี้สวยครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนะครับร่วมเสกนะพี่นะ องค์นี้แบ่งให้องค์ละ250ครับ องค์ละ250 บาทเท่านั้นนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับออกในนามนะครับวัดท่าพิกุลนะครับองค์นี้นะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นมีเงินมีทองนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ ร่วมปลุกเสกนะพี่นะเมตตาปลุกเสกครับ รุ่นนี้ครับออกในนามนะครับออกในนามนะพี่นะ วัดนะครับท้ายทุ่งนะครับวัดท้ายทุ่งครับแล้วก็หลวงพ่อหวั่นเสกเสาห้าให้ด้วยนะครับ หลวงพ่อหวั่นเสกเสาห้าให้ด้วยครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะด้านหลังเป็นหลังพระประธานวัดท้ายทุ่งนะครับหลวงพ่อทองนะพี่นะ หลวงพ่อทองครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองพระประธานนะครับ เลข17ด้วยครับพี่ เลข17ครับแบบนี้เอาไป200พอครับเฉลี่ยให้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมามาที่เนื้อนะครับ มาที่เนื้อพิเศษครับองค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อชนวนครับพี่นะทองแดงชนวนนะครับหล่อครับเป็นเหรียญหล่อทั้งหมดนะพี่นะ แบ่งให้200 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญสวยเลยนะพี่นะ ออกวัดท้ายทุ่งนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ด้วยนะครับ รายการต่อมาครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่รายการนะครับเหรียญหันข้างนะพี่นะ เหรียญหันข้างหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับปี58นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็น่าเก็บนะพี่นะเอาพิเศษไปเลยครับปกติจะเปิดอยู่199 บาทนะครับเอาไป188พอครับพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองครับ เนื้อทองเหลืองหลังพระปิดตาครับรุ่นสร้างบารมีเนาะพี่นะ ปี58นะครับรุ่นนี้ครับ สวยเลยนะพี่นะ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะพี่นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ